สวัสดีค่ะ โฟกัสค่ะ
แพตตี้ค่ะ
และออมค่ะ
ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ TUMWAN SHORTWave นะคะ
ค่ะ ก็สำหรับครั้งที่แล้วที่เจอกับพวกเรา 3 คนไปนะคะ พวกเราเนี่ยก็ได้มาแนะนำร้านอาหารแถวโรงเรียนของเรากันค่ะ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยเป็นแบบ special นะคะ เราจะมาถามเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในโรงเรียนของเรากันค่ะ ว่าหลังเลิกเรียนเนี่ยเขาชอบไปร้านอาหารไหนกันบ้างค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราไปสัมภาษณ์กันเลยไหมคะ
ดีเลยค่ะ
งั้นไปกันเลยค่ะ
งั้นเรามาสัมภาษณ์กันที่คนแรกเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ชื่ออะไรล่ะคะ เนลค่ะ แล้วปกติเนี่ยชอบกินร้านอาหารไหนคะ ชอบกินเลซันค่ะ แล้วมีเมนูโปรดไหมคะ มันจะเป็นแบบชาบูเป็นหม้อค่ะ เป็นรามยอน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรล่ะคะ
อิงอิงค่ะ
อ่ะแล้วปกติเนี่ยชอบไปกินร้านไหนล่ะคะ
ปกติไปกินแฟมไทม์ค่ะ
แล้วมีเมนูโปรดไหมคะ
ก็จะเป็นพิซซ่าทรัฟเฟิลค่ะ หรือไม่ก็สปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเกลค่ะ
ค่ะอยากจะถามว่าชอบกินอาหารร้านไหนคะ หลังเลิกเรียนเนี่ยชอบไปร้านไหนคะ
ชอบไปร้านแฟมไทม์กับเพื่อนๆมากเลยค่ะ เมนูที่ชอบเป็นพิซซ่าทรัฟเฟิลค่ะ ชื่อโนเบลค่ะ
ปกติหลังเลิกเรียนเนี่ยพี่โนเบลชอบไปร้านไหนคะ
ชอบไปซูชิโร่ที่สยามพารากอนค่ะ
แล้วมีเมนูโปรดในใจไหมคะ แล้วแบบชอบเพราะว่าอะไร
อ๋อ ส่วนตัวพี่นี่แบบชอบหลายเมนูมากๆ แต่ว่าเมนูที่ชอบที่สุดก็คือเป็นกุ้งกับชีสย่างค่ะ
ชื่อวิปครับ
ค่ะ ก็อยากจะถามว่าหลังเลิกเรียนเนี่ยชอบไปกินร้านอาหารร้านไหนคะ
โดยส่วนมากก็จะกินที่โรงอาหารอักษรครับ
ทำไมถึงชอบโรงอาหารอักษรคะแล้วแบบมีร้านเด็ดหรือว่ามีเมนูที่ชอบบ้างไหมคะ
ก็ส่วนมากก็กินร้านไก่ทอดอักษรครับ ก็กินเป็นข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวหมูย่างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ไปค่ะ
ปกติหลังเลิกเรียนเนี่ยปายชอบไปกินร้านอาหารที่ไหนคะ
หลังเลิกเรียนปกติกินข้าวบ้านค่ะ
อ๋อ แล้วมีเมนูที่ชอบไหมคะ แบบชอบมากๆเลย
ไข่ตุ๋นหมูสับค่ะ
อันนี้แม่ทำเองปะคะ
คุณยายทำค่ะ
อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับรายการ TUMWAN SHORTWave ของเราค่ะ เป็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์กันด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับพวกเราแล้วนะคะ พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ